บ่ว่าจะเป็นผู้ที่เปิดโหมดมืออาชีพ หรือว่าผู้ที่บ่เปิดโหมดมือ บ่มีคลิปดังคลิปปัง แม่เด็บก็สะสมไปเนาะ คลิปละเซนสองเซนค่ะพี่น้องคะ ถือว่าเป็นเงินหยอดกระปุกเนาะ กะสู้ๆ ไปนำกัน แม่เด็บชีพเนาะ ที่มาเบิ่งคลิปแม่เด็บเนาะ ที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณผู้ติดตามเนาะค่ะเนาะ กะขอบคุณ AI เนาะ ขอบคุณ บ่มีคลิปดังคลิปปัง แม่เด็บก็สะสมไปเนาะ คลิปละเซนสองเซนค่ะพี่น้องคะ ถือว่าเป็นเงินหยอดกระปุกเนาะ กะสู้ๆ ไปนำกัน แม่เด็บว่าคอนเทนต์กะบ่ดีเนาะ เป็นคลิปที่บ่มี แบบว่าบ่ได้ให้ความรู้ ได้แบบว่าได้น้อยก็เป็นความสามารถของเฮา ก็เป็นความภาคภูมิใจที่เฮาสามารถมาสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มของเฟซบุ๊กได้ สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะมายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ มายืนยันตัวตนกับทางบ่มีคลิปดังคลิปปัง แม่เด็บก็สะสมไปเนาะ คลิปละเซนสองเซนค่ะพี่น้องคะ ถือว่าเป็นเงินหยอดกระปุกเนาะ กะสู้ๆ ไปนำกัน แม่เด็บคือแม่เด็บเนาะ เรียนมาน้อย แบบว่าได้มามีโอกาสสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มของเฟซบุ๊กเนาะค่ะเนาะ ได้มามีตัว บ่ว่าจะเป็นผู้ที่เปิดโหมดมืออาชีพ หรือว่าผู้ที่บ่เปิดโหมดมือ สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะมายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ มายืนยันตัวตนกับทางจุดนี้แน่นอน ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านทุกคนเนาะ ขอบคุณผู้ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่เด็บ แม้ว่าจะเป็นคลิปบ้านๆ เนาะ เป็นแบบพี่มาร์คเนาะ ที่แบบว่าเปิดโอกาสเนาะ ให้คนแบบว่าคนบ้านๆ คือแม่เด็บ คนความรู้น้อย ได้แบบว่าได้น้อยก็เป็นความสามารถของเฮา ก็เป็นความภาคภูมิใจที่เฮาสามารถมาสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มของเฟซบุ๊กได้ บ่ว่าจะเป็นผู้ที่เปิดโหมดมืออาชีพ หรือว่าผู้ที่บ่เปิดโหมดมือ ผ่านก็สู้ต่อไปเด้อค่ะพี่น้อง สู้ต่อไป จั่งใดเฮาก็ผ่านได้ แบบว่าได้น้อยก็เป็นความสามารถของเฮา ก็เป็นความภาคภูมิใจที่เฮาสามารถมาสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มของเฟซบุ๊กได้ คือแม่เด็บเนาะ เรียนมาน้อย แบบว่าได้มามีโอกาสสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มของเฟซบุ๊กเนาะค่ะเนาะ ได้มามีตัวคอนเทนต์ก็บ่ดีเนาะ เป็นคลิปที่บ่มี แบบว่าบ่ได้ให้ความรู้ ผ่านก็สู้ต่อไปเด้อค่ะพี่น้อง สู้ต่อไป จั่งใดเฮาก็ผ่าน ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ ถ้าบ่มีผู้ติดตาม ถ้าบ่มีพี่น้องเบิ่งคลิปให้เนาะ ถ้าบ่มีผู้สนับสนุน แม่เด็บก็บ่ได้มาถึงจุดนี้เนาะค่ะเนาะ ไม่มาถึง เป็นคลิปวิถีชีวิตประจำวัน เฮาก็สามารถสร้างรายได้ได้คือกันค่ะพี่น้องค่ะ สะสมไปเนาะ เก็บเล็กผสมน้อยเนาะ ผ่านกะสู้ต่อไปเด้อค่ะพี่น้อง สู้ต่อไป จั่งใดเฮาก็ผ่าน ว่าคอนเทนต์ก็บ่ดีเนาะ เป็นคลิปที่บ่มี แบบว่าบ่ได้ให้ความรู้ ขยันอดทนสม่ำเสมอ ผ่านแน่นอนค่ะพี่น้อง แม่เดฟเป็นหนึ่งกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆ นะคะ ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ ถ้าบ่มีผู้ติดตาม ถ้าบ่มีพี่น้องเบิ่งคลิปให้เนาะ ถ้าบ่มีผู้สนับสนุน แม่เดฟก็บ่ได้มาถึงจุดนี้เนาะค่ะเนาะ ไม่มาถึงพี่มาร์คเนาะ ที่แบบว่าเปิดโอกาสเนาะ ให้คนแบบว่าคนบ้านๆ คือแม่เดฟ คนความฮู้น้อยเนาะ แม่เดฟกะอยากให้ทุกคนสู้ๆ เนาะค่ะ ผู้ที่ยังบ่ทันได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เนาะ เราทำไม่หยุด ผ่านแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ ระบบเนาะค่ะเนาะ เป็นคลิปยาวเนาะค่ะ แล้วก็มาขอบคุณพี่น้องเนาะ <laughs> ที่คอยสนับสนุนกันตลอดมาเนาะค่ะเนาะ ที่คอยสนับ เป็นคลิปวิถีชีวิตประจำวัน เฮาก็สามารถสร้างรายได้ได้คือกันค่ะพี่น้องค่ะ สะสมไปเนาะ เก็บเล็กผสมน้อยเนาะ <laughs> คือแม่เดฟเนาะ เรียนมาน้อย แบบว่าได้มามีโอกาสสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มของเฟซบุ๊กเนาะค่ะเนาะ ได้มามีตัว ขยันอดทนสม่ำเสมอ ผ่านแน่นอนค่ะพี่น้อง แม่เดฟเป็นหนึ่งกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆ นะคะ จุดนี้แน่นอน ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านทุกคนเนาะ ขอบคุณผู้ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่เดฟ แม้ว่าจะเป็นคลิปบ้านๆ เนาะ เป็นแบบขยันอดทนสม่ำเสมอ ผ่านแน่นอนค่ะพี่น้อง แม่เดฟเป็นหนึ่งกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆ นะคะ ผ่านกะสู้ต่อไปเด้อค่ะพี่น้อง สู้ต่อไป จั่งใดเฮาก็ผ่านตนในโลกออนไลน์เนาะค่ะเนาะ กะแม่เดฟก็ดีใจเนาะ ได้น้อยได้หลาย มันก็เป็นความสามารถของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง คนที่ยังไม่ บ่ว่าจะเป็นผู้ที่เปิดโหมดมืออาชีพ หรือว่าผู้ที่บ่เปิดโหมดมือ พี่มาร์คเนาะ ที่แบบว่าเปิดโอกาสเนาะ ให้คนแบบว่าคนบ้านๆ คือแม่เดฟ คนความฮู้น้อย สนับสนุนกันตลอดมาตั้งแต่ยังบ่ทันได้ผ่านการสร้างรายได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ จนได้ผ่านการสร้างรายได้มามีรายได้ในเฟซ บ่มีคลิปดังคลิปปัง แม่เดฟก็สะสมไปเนาะ คลิปละเส้นสองเส้นค่ะพี่น้องค่ะ ถือว่าเป็นเงินหยอดกระปุกเนาะ กะสู้ๆ ไปนำกัน แม่เดฟระบบเนาะค่ะเนาะ เป็นคลิปยาวเนาะค่ะ แล้วก็มาขอบคุณพี่น้องเนาะ <laughs> ที่คอยสนับสนุนกันตลอดมาเนาะค่ะเนาะ ที่คอยสนับ สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะมายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ มายืนยันตัวตนกับทางชีพเนาะ ที่มาเบิ่งคลิปแม่เดฟเนาะ ที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณผู้ติดตามเนาะค่ะเนาะ กะขอบคุณ AI เนาะ ขอบคุณ บ่ว่าจะเป็นผู้ที่เปิดโหมดมืออาชีพ หรือว่าผู้ที่บ่เปิดโหมดมือ กะขอบคุณหลายๆ เนาะ ถ้าบ่มีผู้ติดตาม ถ้าบ่มีพี่น้องเบิ่งคลิปให้เนาะ ถ้าบ่มีผู้สนับสนุน แม่เดฟกะบ่ได้มาถึงจุดนี้เนาะค่ะเนาะ ไม่มาถึงได้แบบว่าได้น้อยก็เป็นความสามารถของเฮา ก็เป็นความภาคภูมิใจที่เฮาสามารถมาสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มของเฟซบุ๊กได้จุดนี้แน่นอน ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านทุกคนเนาะ ขอบคุณผู้ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่เดฟ แม้ว่าจะเป็นคลิปบ้านๆ เนาะ เป็นแบบสนับสนุนกันตลอดมาตั้งแต่ยังบ่ทันได้ผ่านการสร้างรายได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ จนได้ผ่านการสร้างรายได้มามีรายได้ในเฟซ ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ ถ้าบ่มีผู้ติดตาม ถ้าบ่มีพี่น้องเบิ่งคลิปให้เนาะ ถ้าบ่มีผู้สนับสนุน แม่เดฟก็บ่ได้มาถึงจุดนี้เนาะค่ะเนาะ ไม่มาถึง คือแม่เดฟเนาะ เรียนมาน้อย แบบว่าได้มามีโอกาสสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มของเฟซบุ๊กเนาะค่ะเนาะ ได้มามีตัว ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ ถ้าบ่มีผู้ติดตาม ถ้าบ่มีพี่น้องเบิ่งคลิปให้เนาะ ถ้าบ่มีผู้สนับสนุน แม่เดฟก็บ่ได้มาถึงจุดนี้เนาะค่ะเนาะ ไม่มาถึงแน่นอนเนาะ ถ้าเราทำไม่หยุดเราผ่านแน่นอนเนาะ อาจจะช้าแน่ แต่ว่าเฮาก็อดทนค่ะพี่น้องคะ อดทนเนาะ คือจั่งแม่เดฟกับชีพเนาะ ที่มาเบิ่งคลิปแม่เดฟเนาะ ที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณผู้ติดตามเนาะค่ะเนาะ กะขอบคุณ AI เนาะ ขอบคุณ บ่มีคลิปดังคลิปปัง แม่เดฟก็สะสมไปเนาะ คลิปละเส้นสองเส้นค่ะพี่น้องคะ ถือว่าเป็นเงินหยอดกระปุกเนาะ กะสู้ๆ ไปนำกัน แม่เดฟระบบเนาะค่ะเนาะ เป็นคลิปยาวเนาะค่ะ แล้วก็มาขอบคุณพี่น้องเนาะ <laughs> ที่คอยสนับสนุนกันตลอดมาเนาะค่ะเนาะ ที่คอยสนับแน่นอนเนาะ ถ้าเราทำไม่หยุดเราผ่านแน่นอนเนาะ อาจจะช้าแน่ แต่ว่าเฮาก็อดทนค่ะพี่น้องคะ อดทนเนาะ คือจั่งแม่เดฟกับชีพเนาะ ที่มาเบิ่งคลิปแม่เดฟเนาะ ที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณผู้ติดตามเนาะค่ะเนาะ กะขอบคุณ AI เนาะ ขอบคุณ ขยันอดทนสม่ำเสมอ ผ่านแน่นอนค่ะพี่น้อง แม่เดฟเป็นหนึ่งกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆ นะคะ คือแม่เดฟเนาะ เรียนมาน้อย แบบว่าได้มามีโอกาสสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มของเฟซบุ๊กเนาะค่ะเนาะ ได้มามีตัวผ่านกะสู้ต่อไปเด้อค่ะพี่น้อง สู้ต่อไป จั่งใดเฮาก็ผ่านระบบเนาะค่ะเนาะ เป็นคลิปยาวเนาะค่ะ แล้วก็มาขอบคุณพี่น้องเนาะ <laughs> ที่คอยสนับสนุนกันตลอดมาเนาะค่ะเนาะ ที่คอยสนับ บ่ว่าจะเป็นผู้ที่เปิดโหมดมืออาชีพ หรือว่าผู้ที่บ่เปิดโหมดมืออาชีพเนาะ แม่เดฟกะอยากให้ทุกคนสู้ๆ เนาะค่ะ ผู้ที่ยังบ่ทันได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เนาะ เราทำไม่หยุด ผ่านแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ ว่าคอนเทนต์ก็บ่ดีเนาะ เป็นคลิปที่บ่มีแบบว่าบ่ได้ให้ความรู้ระบบเนาะค่ะเนาะ เป็นคลิปยาวเนาะค่ะ แล้วก็มาขอบคุณพี่น้องเนาะ <laughs> ที่คอยสนับสนุนกันตลอดมาเนาะค่ะเนาะ ที่คอยสนับ ว่าคอนเทนต์ก็บ่ดีเนาะ เป็นคลิปที่บ่มีแบบว่าบ่ได้ให้ความรู้ สนับสนุนกันตลอดมาตั้งแต่ยังบ่ทันได้ผ่านการสร้างรายได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ จนได้ผ่านการสร้างรายได้มามีรายได้ในเฟซ ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ ถ้าบ่มีผู้ติดตาม ถ้าบ่มีพี่น้องเบิ่งคลิปให้เนาะ ถ้าบ่มีผู้สนับสนุน แม่เดฟก็บ่ได้มาถึงจุดนี้เนาะค่ะเนาะ ไม่มาถึง ขยันอดทนสม่ำเสมอ ผ่านแน่นอนค่ะพี่น้อง แม่เดฟเป็นหนึ่งกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆ นะคะ ได้แบบว่าได้น้อยก็เป็นความสามารถของเฮา ก็เป็นความภาคภูมิใจที่เฮาสามารถมาสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มของเฟซบุ๊กได้เนาะ แม่เดฟกะอยากให้ทุกคนสู้ๆ เนาะค่ะ ผู้ที่ยังบ่ทันได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เนาะ เราทำไม่หยุด ผ่านแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ ได้แบบว่าได้น้อยก็เป็นความสามารถของเฮา ก็เป็นความภาคภูมิใจที่เฮาสามารถมาสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มของเฟซบุ๊กได้ เฟซบุ๊กเนาะค่ะเนาะ แม่เดฟกะขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเนาะ ที่สนับสนุนที่ดูคลิปให้กันตลอดมาเนาะค่ะเนาะ ที่แบบว่า